ถามในโซเชียลนะครับ เกิดขึ้น คำถามหนึ่งที่พบบ่อยว่า มือใหม่ แนะนำหน่อยครับ มือใหม่จะสะสมยังไงดี แนะนำหน่อยครับ จะเล่นรถอะไรดี แนะนำหน่อยครับ ตัวไหนแรงนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย NeverdieCast เนี่ยจะมาแนะนำก่อนเลยว่าแนะนำมือใหม่ที่เข้าวงการมา แต่ว่าเดี๋ยวผมเองก็ไม่ไม่ได้เป็นมือเก๋าอะไรนะครับ ก็เพิ่งเข้าเหมือนกัน แต่ว่าก็พอที่จะจับประเด็น พอที่จะแนะนำ มือใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ ไม่ว่าจะเป็นน้องเนี่ยที่เข้าวงการรถเหล็กนะครับ ที่จะเริ่มต้นสะสมรถเหล็กยี่ห้อ Majorette กันนะครับ ซึ่ง หลักๆวันนี้เนี่ยจะมีประเด็นทั้งหมด สี่ หัวข้อที่จะมาแนะนำว่าเป็นมือใหม่ จะต้องรู้อะไรบ้างนะครับผม เรามาที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ รถยี่ห้อ Majorette เนี่ยโอเค ถ้าเกิดไป search ตามวิกิพีเดียเราก็จะรู้ว่าเป็นรถจากประเทศฝรั่งเศส ตอนนี้เนี่ยเจ้าของจะเป็นเยอรมัน ฐานผลิตหลักอยู่ในประเทศไทย ปัจจุบันเนี้ยจำหน่ายโดยบริษัท Simba Toy ซึ่งก็นะครับใกล้เขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับนักสะสมมา เวลามีกิจกรรม เวลามีอะไรเนี่ยก็ไปติดตามตามเพจของ Simba Toy กันได้ นะครับผม รถ Majorette ผลิตจากประเทศไทยแล้วหลักๆเลยที่เราเล่นที่เราเริ่มสะสมกันนะครับ จะเป็นเรียกว่าขนาด หนึ่งต่อหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในอัตราส่วนเนี่ยคือเป็นอัตราส่วนหลัก แต่ว่าอาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างหกอะไรแบบเนี้ยใกล้เคียงนะครับ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยมีขนาดที่เหมาะสมกับรุ่นอื่นๆ กับที่อื่นที่ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้คือข้อแรก ข้อต่อมาแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจที่เราจะเจอกันในเวลาเราจะหามาสะสมเนี่ย เราจะเจอแพ็กเกจอะไรบ้าง อย่างแรกเลย เป็นแบบนี้แบบแพ็ค แบบแพ็คเนี่ยเราจะจะเรียกว่าเป็นแบบง่ายๆเลยนะครับ basic เลยว่าโอเคเราเดินเข้าไปอย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเราเจอเลยว่าเออแพ็คนี้เนี่ยแต่ละแพ็คก็จะมีแบบรุ่นรถเห็นง่ายๆเลย มีรุ่นของเอ่อที่เราจะสะสมนะครับผมเราก็จะเห็นตัวรถเลย ชอบอันไหน นะครับ เจออะไรที่ชอบก็หยิบได้เลย อันเนี้ยง่าย แบบต่อไปอันเนี้ยเพิ่มความยากมาแล้วเป็นแบบที่ พาผมเนี่ยเข้าสู่วงการรถเหล็กด้วยนะครับ จะเรียกว่าเป็นแบบสุ่ม แบบสุ่มเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่มีแบบไข่ ไข่ Majorette นี่ไข่ Majorette เป็นแบบสุ่มข้างในเนี่ยจะมี รถเหล็กอยู่นะครับ ซึ่งเราจะไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร แต่มีวิธีการส่องนะครับ อีกอันนึงก็คือล้อ แบบล้อนะครับ ก็มีเหมือนกัน มีรถสุ่มอยู่ข้างในนะครับ ราคาต่างกันนะ สองแบบนี้ราคาต่างกัน เก้าสิบเก้า บาท ปัจจุบันนะ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับผม แล้วก็ วิธีการส่อง มันจะมีวิธีการส่องอยู่ เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์คลิปวิดีโอไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโออันนี้ครับผม ไปศึกษากันได้ว่าส่องแล้วมันสนุกยังไง ส่องแล้วมันจะเจออะไรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว แพ็กเกจในปัจจุบันแล้วก็ ล่าสุด ล่าสุดเลยก็จะมีในแพ็กเกจแบบ Tune Up Tune Up เนี่ยก็จะเป็นตัวสุ่มมาเลย แล้วก็จะมีรถ มีของแต่ง มีอะไรแบบครบทุกอย่างนะครับ ก็กำลังวางจำหน่ายอยู่ นะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อสองนะว่ามีแพ็คอะไรบ้าง ข้อที่สาม ประเภทการสะสมหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ย ในวงการสะสมบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แค่ เรามีนักสะสมอย่างเดียวนะครับ เรามีแบ่งออกเป็นนักสะสม แล้วก็จะมีแบ่งเป็น นัก modify ด้วยก็คือเป็นการดัดแปลง การทำปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนสีรถพ่นสีใหม่ แปะดีคอใหม่ อันนี้ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะครับผม สะสมแล้วถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่โอเคละเราพอหลังจากที่เรามีรถเรามีของแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะต่อยอดกิจกรรมของเราไปได้ว่าเออเราถ่ายรูปรถสวยๆ เราถ่ายอะไรเก็บไว้เป็นความทรงจำของเราได้นะครับ อ่าโอเค อันนี้ข้อสาม เมื่อกี้ข้อสามนะ เป็นประเภทการสะสมว่าเฮ้ยหลังจากที่เราจะเข้าวงการรถเหล็กเนี่ย มัน มันนอกเหนือจากที่เราเฮ้ยเราซื้อมาเสร็จแล้วเรามาวาง เรามาวาง เรามาใส่ชั้นโชว์แล้วเนี่ยมันทำอะไรได้อีก มัน modify ได้อีกนะ ตอนนี้มันมีเครื่องไม้เครื่องมือ มันมีการทำสี มันมีอะไรเนี่ย โอ้ สนุกมาก แล้วก็สุดท้าย นะครับผมของ มือใหม่ในการสะสม รถเหล็กสิ่งที่ต้องรู้นะครับ ก็คือสายของการสะสมว่ารถเหล็กของเราเนี่ยมีสายอะไรบ้าง Majorette เนี่ยเขาจะมีการสะสมแบ่งตาม ซีรีส์อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นเฉพาะ Ford Mustang ก็จะมีเฉพาะ Ford Mustang ออกมานะครับผมตามยี่ห้อตามรุ่นแล้วก็ตามประเภทตามประเภทเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าตัว Majorette เราเนี่ยมีการแบ่ง ประเภทของรถออกเป็นอย่างอย่าง สายฝุ่นสาย วินเทจ ตำรวจอะไรแบบนี้ครับมันก็มีอีกประเภทหลากหลายซึ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่า สิบ อันดับสายการสะสมที่นักสะสม Majorette นิยมกันเนี่ยมีอะไรบ้างผมทำโพลไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมแล้วก็จะมาแนะนำกันว่า สิบ อันดับที่เขาฮิตกันเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็จะได้ เป็นการต่อยอดของคุณต่อไปว่าเอ้ยคุณชอบสายไหนเราอาจจะไม่ต้องเป็นที่หนึ่งที่สองก็ได้เราอาจถ้าเกิดเราชอบ สายที่มันแปลกๆก็มีนะครับผมเดี๋ยวจะติดตามกันชอบกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้ได้มากวันนี้ขอบคุณมากครับ